สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง สองห้าหกห้า มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเนาะจ้า เด่นเศร้าจ้าจอยให้เด่นเจ็ดหกรูดจ้า ผลสรุปเนาะจ้ารอบเศร้าจ้า บน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างหนึ่งห้ารูดไปเนาะจ้ารอบเศร้าจ้า รอบบ่ายจ้าจอยให้เด่นสองหนึ่งรูดจ้าผลสรุปรอบบ่าย บนแปดสามเจ็ดรูดไปเนาะจ้าสองตัวล่างรอบบ่ายหนึ่ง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 จับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้ามาเบิดเนาะจ้าจอยให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเก้าจอยรูดไปเนาะจ้ารอบบ่ายจ้าจอยเข้าเด่น หนึ่งรูดหนึ่งมาจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้าเข่าตรงๆเนาะจ้าหนึ่งหนึ่งจ้ามาเบิดเนาะจ้า สำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าถ้าเกิดว่าไปรูดไปวิ่งถ้าเกิดว่าวิ่งรูดร่วมกันสิเขาเต็มๆรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจ้า ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี ขอแสดงความยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางนิเคอิเนาะจ้ารอบบ่ายจ้ารอบบ่ายจอยเข้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้าเข่าตรงๆจ้ารอบบ่ายหนึ่งหนึ่งจ้า วันที่ยี่สิบห้าเดือนหนึ่งสองห้าหกห้านิเคอิเช้าบ่ายก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าคำเตือนจ้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ้าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้า สำหรับเด่นเศร้าจ้าเด่นเศร้าจะให้เด่น แปด เจ็ดรูดจ้าเด่นบายจ้าเด่นบายเด่น เก้า แปดรูดจ้าจอยขออธิบายนิดนึงเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับเด่นเศร้ากับเด่นบ่ายเนาะจ้าแปดเศร้ากับแปดบ่ายจ้าสามารถวิ่งรูดร่วมกันได้เลยเนาะจ้าถ้าจับคู่ก็คือจับคู่ร่วมกันได้เลยเนาะจ้าเอาแต่เฉพาะแปดเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าส่วนเก้าส่วนเจ็ดนี่คือแยกเนาะจ้าแยกเศร้าแยกบ่ายแต่ว่าแปดนี่คือแปดเศร้ากับแปดบ่ายนี่คือจับคู่ร่วมกันเนาะจ้าเดี๋ยวจอยที่จับคู่ออกมาจ้า แปดมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก เจ็ดจ้าเจ็ดมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดียวกันเนาะจ้า บ่ายจ้าเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า ตัวเน้นจ้า ตัวเน้นสำหรับเด่นแปดแปดห้าจ้า แปดสอง แปดหก เก้าสาม เจ็ดสี่ สำหรับเด่นเศร้าเนาะจ้า ถ้าเกิดว่ามักเด่นแปดก็สามารถแปดแปดเศร้ากับแปดบ่าย คือสามารถจับคู่ร่วมกันได้เลยเนาะจ้า ถ้าวิ่งรูดก็คือวิ่งรูดร่วมกันได้เลยเนาะจ้าสำหรับแปดเด่นเศร้าแล้วก็เด่นบ่ายเนาะจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางวันอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้าง หลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า เขาตัวใดแบบใดหรือ พี พี เอฟ ซี ท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าจอยตอบทุกคอมเมนต์นะคะ จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า